สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นนิเคอิจะนิเคอิรอบเช้ารอบบ่าย แนวทางวันพุธวันที่สามสิบเดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผลมือวานวันที่ยี่สิบเก้าสำหรับนิเคอิรอบเช้ากับรอบบ่าย วันที่ยี่สิบเก้าเลขเด่นเช้ากับบ่ายได้เด่นตัวเดียวกันเนาะเช้ากับบ่ายนี่คือโอ้โหเด่นโซน หนึ่งกับศูนย์เช้าบ่ายจ้า สำหรับเลขเด่น ผลของรอบเช้าจะสามสามสองหลังเก้าหาพลาดไปเนาะ พวกเฮามีหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เบิ้ลแนวทางที่เบิ้ลอยู่เนาะแต่ว่ารอบเช้ามาเบิ้ลหนาสามสาม สำหรับรอบบ่ายจ้ะสี่ห้าห้าเบิ้ลมาเต็มเต็มแต่ว่ามาหาหาเนาะของเฮามีหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์มาหาหาหลังเจ็ดสองสำหรับแนวทางนี่คือมื้อนี้ถือว่าพลาดไปเนาะ ส่วนขากส่วนแหน่ส่วนแล้วก็บ่มาเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ตามต่อจ้ารุ่นต่อจากกับแนวทางหุ้นนี่คือแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอรุ่นเนาะจ้ะจังได้ก็รับชมไว้เป็นแนวทางจะมีตัวหมักตัวชอบจังตามเนาะบ่มีตัวหมักตัวชอบอันนี้ก็คือ สามารถปล่อยผ่านได้เนาะแต่แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข่าและก็มีรุดก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ สำหรับมื้อนี้รุ่นต่อจ้ะสำหรับนี่คือมื้อนี้รอบเช้าเลขเด่นให้เด่น เช้ากับบ่ายมื้อนี้ยังได้เด่นหนึ่งหนึ่งศูนย์ สำหรับรอบเช้าหนึ่งกับศูนย์เมื่อวานก็หนึ่งกับศูนย์มื้อนี้ยังหนึ่งกับศูนย์อยู่ ใส่วิ่งใส่รูดถ้ามักถ้าชอบวิ่งรูดได้เด้อจะมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งรูดได้จะหนึ่งสี่ สำหรับเด่นศูนย์รอบเช้า สำหรับรอบบ่ายให้เด่นสองกับหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สำหรับมือวานนี่เนาะแนวทางรอบบ่ายสี่ห้าห้า อ่าสี่ห้าห้าหลังเจ็ดสองสำหรับเจ็ดสองก็มามาโต๊ะเก่าของวันที่ยี่สิบแปดวันที่ยี่สิบแปดมาบนแปดสองเจ็ดมื้อนี้มาหลังของรอบบ่าย เจ็ดสองโต๊ะเก่า เบิดตัวสิออกแล้วมาโต๊ะเก่า สองสี่ สองแปด สำหรับเด่นหนึ่งรอบบ่าย หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งสาม สำหรับหนึ่งหนึ่งสามจับให้แค่รอบบ่ายเนาะ สำหรับตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเด่นหนึ่งเน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สองสี่กับสองห้า ศูนย์สามศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่กับหนึ่งห้า โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางนิเคอิของวันที่สามสิบจ้ะสำหรับแนวทางมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มเช้าบ่ายบนล่างละกันเนาะขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางค่ะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เราจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เราจะสำหรับแนวทางที่แอดจอยลงให้นี่คือรับชมได้แค่ผ่านทาง YouTube สองทางเดียวจะคือบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นเนาะถ้าบ่อยากพลาดแนวทางก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้รอจ้ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า